ครับก็กลับมาต่อกันเลยนะครับกับตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นักล่าอาหาร ราชาสมุทรคือราชาที่แท้จริงแห่งท้องทะเล พวกมันส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ทะเลลึก ด้วยขนาดตัวที่ยาวกว่า หนึ่งหมื่น เมตร พวกมันมีขนาดใหญ่ยักษ์และมีราชาสมุทรเพียงเล็กน้อยที่ครอบครองความสามารถเทียบเท่ากับมังกร ราชินีสมุทรเองก็เทียบได้กับราชาสมุทร พวกมันครอบครองเลือดของราชาสมุทรแต่เพราะพวกมันมีเลือดที่น้อยกว่า พวกมันจึงถูกเรียกว่าราชินีแทน ในมหาสมุทรราชินีสมุทรจะเทียบได้กับสิ่งมีชีวิตระดับหัวหน้าเผ่าพันธุ์ นอกจากราชาสมุทรพวกมันไม่เกรงกลัวสิ่งใด พวกมันครอบครองความสามารถที่เหนือกว่ามอนสเตอร์ระดับเดียวกัน ปลาเก๋าหมึกทองที่คุณฟู่ตกได้คือราชินีสมุทร ร่างของมันยาวอย่างน้อย เก้าสิบ เมตร และปากของมันก็ติดอยู่กับตะขอคันเบ็ดของคุณฟู่ที่หนาเท่านิ้วหัวแม่มือ มันตายหลังจากที่กระแทกบนดาดฟ้าอย่างยานคริสตัลปีศาจ ชายชราเก็บคันเบ็ดไปและอุทานกับทุกคน ฮ่าฮ่า วันนี้ฉันโชคดีจริงๆ หลินฮวงเก็บคันเบ็ดและกระโดดลงจากเก้าอี้ เขาถูกดึงดูดโดยปลาเก๋าหมึกทองยักษ์ ปลามีสีดำเหมือนหมึก ร่างของมันถูกปกคลุมด้วยชั้นเกราะเหล็กสีดำ เกล็ดของมันมีสีขาวเจือปน และตัดสินด้วยความยาวของมันหลินฮวงสามารถบอกได้ว่ามันอยู่ระดับทองขั้นสาม แม้ว่าหลินฮวงเห็นผู้หลุดพ้นมามากมาย เขาก็อดที่ลอบมองชายชราไม่ได้ เขาสูงเพียง หนึ่งจุดห้า เมตรและมักยิ้มแหยงๆ อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาได้แสดงพลังของเขาออกมา ไม่มีใครกล้าที่จะดูถูกเขาอีกต่อไป พ่อหนุ่ม ทำไมเราไม่ใช้ปลาที่เธอจับมาได้ทำอาหารหน่อยล่ะ จู่ๆชายชราก็มองมาที่หลินฮวง ได้ครับ หลินฮวงพยักหน้าทันที มาฉลองกันเถอะ โปรดก้าวถอยไปหน่อย เขานั่งลง มือของเขาข้างหนึ่งเปลี่ยนเป็นมีด เมื่อพลังชีวิตสีแดงแล่นผ่านแขนของเขา มีดกลายเป็นมีดยักษ์ ยี่สิบ เมตร และเขาก็เริ่มลอกเกล็ดจากปลา หมึกทอง สิบวินาทีต่อมา ปลาก็ถูกแล่เป็นชิ้นๆ ไม่เพียงแต่อวัยวะและเกล็ดมันถูกเอาออก มันยังถูกแล่เป็นร้อยชิ้น หลังจากที่เก็บชิ้นปลาและหัวปลาไป เขาก็เปิดใช้งานระบบทำความสะอาดเพื่อทำความสะอาดพื้นที่รอบยาน จากนั้นเขาก็โยนถังปลาของหลินฮวงขึ้นไปในอากาศ ขณะที่เขาโยนถัง นิ้วทั้งห้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นมีดสีแดงและเพียงเมื่อปลาตกกลับมาในถัง เกล็ดของและอวัยวะทั้งหมดของมันก็ถูกควักออกมาจนหมด หลายคนส่งเสียงร้องอุทานและมีเพียงแค่หลินฮวงกับผู้เชี่ยวชาญดาบไม่กี่คนที่สามารถเห็นว่าชายชราใช้ทักษะดาบระดับสูง อย่างน้อยมันก็ต้องเป็นทักษะระดับทักษะดาบระดับสุดยอดหลินฮวงมั่นใจ จากนั้นชายชราก็คว้ากระทะขนาดปกติจากอากาศและเริ่มปรุงด้วยกระเทียมและขิง ในไม่ช้าอากาศก็เต็มไปด้วยกลิ่นชวนน้ำลายไหล และคุณฟู่ก็โยนชิ้นปลาไปในกระทะหลังจากที่นำมันออกมาจากช่องเก็บของ ชิ้นปลาทรงสี่เหลี่ยมหดตัวในขณะที่พวกมันลงไปในกระทะ คุณฟู่ได้ใส่ปลาสิบตัวที่หลินฮวงจับได้ใส่เข้าไปในกระทะขณะที่ปรุงกลิ่นหอมก็โชยไปในอากาศและเขาก็เทซอสสูตรพิเศษที่เขาทำขึ้นมาลงไปผสมคลุกเคล้า หลินฮวงและคนอื่นน้ำลายไหลหยด คุณฟู่แสดงด้วยการปรุงเครื่องปรุงบางอย่างและมันใช้เวลาทั้งสิ้นครึ่งชั่วโมงในการทำอาหารจานปลา อ่างล้างหน้าถูกหยิบออกมาใช้เป็นจาน แม้ว่าพวกมันจะมีขนาดใหญ่ แต่อ่างก็เพียงพอที่จะใส่ชิ้นปลาได้หนึ่งชิ้นเท่านั้น ในไม่ช้าอ่างล้างหน้าก็ถูกตั้งเรียบเรียงกันบนดาดฟ้าหนึ่งร้อยอ่าง ฉันเรียกมันว่าสเต็กปลายักษ์ราดซอส จากนั้นชายชราก็ส่งสเต็กปลายักษ์ให้ทุกคนหลังจากนั้นเขาก็ให้ตัวเองหนึ่งชิ้น สีเป็นสีแดงสดและสเต็กปลาก็ถูกราดด้วยซอสชั้นดี ด้วยกลิ่นที่หอมโชยออกจากตัวปลา ผู้เข้าร่วมหลายคนจึงเริ่มขุดคุ้ยมัน หลินฮวงก็ได้กัดมันเช่นกันและเนื้อปลาก็แทบจะละลายไปในทันที มันสัมผัสกับลิ้นของเขา เนื้อปลานุ่มราวกับเต้าหู้ มันอร่อยเหมือนกับอาหารที่เขาเคยกินที่โรงแรมสเตเบิล คุณฟู่จะต้องเป็นนักล่าอาหารแน่ๆ หลายคนเริ่มคิดด้วยการกัดเพียงคำเดียว หลินฮวงสามารถรู้สึกได้ถึงพลังชีวิตที่เปลี่ยนไปของเขา หากพลังชีวิตของเขาไม่เต็ม การกัดเนื้อปลาเพียงครั้งคำหนึ่งก็จะเติมเต็มพลังชีวิตของเขา ผู้เข้าร่วมต่างก็รู้สึกได้ถึงพลังที่เพิ่มพูนหลังจากกินปลาเข้าไป พวกเขาสามคนเลื่อนระดับจากทองแดงขั้นที่หนึ่งเป็นขั้นที่สอง และสองคนเลื่อนจากระดับทองแดงขั้นที่สองเป็นขั้นที่สาม มันน่าเหลือเชื่อ เมื่อชายชราเฝ้าดูเขาก็ยิ้มไม่พูดอะไรในขณะที่เขากินเนื้อปลาเงียบๆ ท้ายที่สุดพวกเขาก็กินเสร็จในตอนเที่ยงคืนกระเพาะของหลินฮวงถูกอัดแน่นไปด้วยชิ้นปลาถึงแปดชิ้น คนที่เหลือก็เช่นกัน พวกเขาบางคนถึงขั้นนอนไปบนดาดฟ้าเรือ บางคนแม้กระทั่งหลับฝันหวานไป หลินฮวงนอนในห้องของเขาและเมื่อเขาตื่นขึ้น มันก็เกือบเจ็ดโมงครึ่งแล้ว เขาลุกจากเตียงของเขาทันทีและมองออกไปนอกหน้าต่างเพื่อดูว่ายานลงจอดหรือยัง เด็กๆ มันเกือบจะเจ็ดโมงครึ่งแล้ว พวกเธอควรจะเริ่มอาบน้ำและออกจากยาน พวกเขาได้มาถึงที่สำหรับการประเมินแล้ว หากพวกเธอไม่ออกก่อนแปดโมงอย่าตำหนิฉัน หากพวกเราไม่ผ่าน หากพวกเธอไม่ผ่าน เสียงของคุณฟู่ดังผ่านลำโพงและปลุกผู้เข้าร่วมหลายคนให้ตื่นขึ้น พวกเขาไม่แม้แต่จะล้างหน้าหรือแปรงฟัน ขณะที่พวกเขาเร่งออกจากยาน หลินฮวงมองดูเวลาและมันเพิ่งเจ็ดโมงครึ่ง ดังนั้นเขาจึงใช้เวลาทำความสะอาดตัวเขา เมื่อเขามาถึงดาดฟ้าก็ไม่มีใครเหลือบนยานอีก คุณฟู่ยืนอยู่ถัดจากทางเข้ายานหลินฮวงเดินเข้าไปหาเขาและเมื่อเขาได้ยินเสียงฝีเท้าของหลินฮวง ชายชราก็หันมาและกล่าวเร็วเข้าพ่อหนุ่ม ครับ หลินฮวงพยักหน้าเข้า เขานึกได้ว่าบางสิ่งที่เมื่ออยู่ใกล้กับทางเข้าเขาหยุดเดิน และฉายรูปถ่ายของคุณฟู่เมื่อตอนที่เขากำลังตกปลาขึ้น ผมถ่ายรูปคุณไว้เมื่อวานถือซะว่าเป็นของขวัญจากผม ไม่เลวเลย ชายชราดูมีความสุขเมื่อเห็นรูป เอาเบอร์ติดต่อของเธอมาสิ หลังจากที่เพิ่มเบอร์ติดต่อกันแล้วหลินฮวงก็ส่งรูปไปให้ชายชราและออกจากยานบิน ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ Monster Paradise ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณครับ